สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำใบเสร็จรับเงินนะคะ โดยมีตัวอย่างเป็นร้านรสเลิศนะคะ จะมีรายอย่างแรกต้องมีรายการอาหารก่อนนะคะ รายการอาหาร ราคา แล้วก็โต๊ะค่ะ โดยการอย่างแรกเราจะเปลี่ยนชื่อก่อนนะคะ โดยลากจาก เอ สาม ถึง เอ สิบเจ็ด จำนวนโต๊ะทั้งหมด โดยการเปลี่ยนชื่อเป็น table ที่เราตั้งไว้ค่ะ แล้วก็ food ก็เปลี่ยนเหมือนกัน ก็ลากทั้งหมดมาเปลี่ยนเป็น food enter price ก็เช่นเดียวกันนะคะ เปลี่ยนเป็น price enter ค่ะ แล้วทีนี้เราจะมาทำให้มีตัวเลือกตรงกล่องกันนะคะ โดยโต๊ะเรากดไปที่ข้อมูล หรือในเวอร์ชันภาษาอังกฤษเรียกว่า Data แล้วก็กดไปที่การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล แล้วก็เลือกรายการ แหล่งข้อมูลก็เท่ากับ Table ค่ะ Table แล้วกดตกลง มันก็จะขึ้นโต๊ะ ซึ่งมีถึง สิบห้า ที่เราเลือกไว้ มีในรายการค่ะ และทีนี้เราก็มาทำรายการอาหาร โดยกดเหมือนกับโต๊ะเลยค่ะ กดไปที่การตรวจสอบความถูกต้อง กดไปที่รายการ แล้วกดสูตรว่าเท่ากับ food แล้วกดตกลง มันก็จะมีรายการอาหารที่เราอยู่ในชีทที่สองอะค่ะ รายการอาหารที่มีเราคุมไว้นะคะ และทีนี้เราอยากให้มันเหมือนกันทั้งหมดทั้งตาราง เราจะได้แบบว่าเลือกได้ง่ายขึ้น แล้วก็กดลากลงมาทั้งตารางค่ะ และทีนี้เราก็จะได้รายการอาหารที่เราเลือกไว้
ไม่ใช่
ราคามาที่ราคานะคะ เราก็จะเท่าใช้สูตรว่าเท่ากับ if วงเล็บเปิด กดไปที่รายการอาหาร เท่ากับ ศูนย์ คอมมา ศูนย์ แล้วก็คอมมา v look up วงเล็บเปิด แล้วกดไปที่รายการอาหารอีกทีค่ะ แล้วก็คอมมา แล้วเราก็ไปเลือกตรง food ถึง price ครอบมาทั้งหมดค่ะ เราก็จะได้อย่างนี้ แล้วเราก็กดล็อกไว้โดยการกดที่ เอฟ สี่ หนึ่งครั้ง แล้วก็คอมมา สอง เหตุผลที่เลือกสองเพราะว่าราคามันอยู่ช่องที่สอง ซึ่งฟู้ดก็อยู่ในช่องที่แรก ดังนั้นเราหาราคาเราก็ต้องกดที่ราคา ราคาค่ะ ช่องที่สอง แล้วก็คอมมา rate แล้วก็วงเล็บปิด สองอันค่ะ เนื่องจากเพราะว่าเราเปิดวงเล็บ สองอันค่ะ แล้วก็กด enter เราก็จะได้ราคาตามอาหารที่เราจดไว้ค่ะ และทีนี้เราก็ลากมาเหมือนรายการอาหารที่เราลากมาทางตาราง เราจะมาหาผลรวมกันก่อนนะคะ โดยการใช้สูตรว่าเท่ากับราคาคูณ โดยใช้เครื่องหมายดอกจันกับจำนวน และกด enter ค่ะ โดยถ้าเกิดเรากดจำนวนหนึ่งจำนวนเราก็จะได้ สี่สิบ และทีนี้เรามาลองกดสองดูนะคะ ค่ะ มันก็จะเพิ่มราคาจากสองจานก็เป็น แปดสิบ คูณสองเข้าไปค่ะ และทีนี้เราก็ลาก ลากผลรวมมาจนสุดตาราง เอ่อ สุดตารางรวมของรวมนะคะ ค่ะ เราก็จะมาลองกดดู ว่าเมนูอาหารของเรา เท่านี้ จำนวน อย่างนี้ แล้วเราจะมาลองหา ผลรวมราคารวมใบเสร็จทั้งหมดนะคะ เราก็จะใช้ หลักวิธีแบบว่า กดไปที่ช่องรวม หน้าแรก ผลรวม กดไปที่ผลรวมค่ะ แล้วก็ enter ค่ะ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า auto sum นะคะ ค่ะ เราก็จะได้ผลรวมเท่านี้ ถ้าเราบวก อาหารรายการอาหารเพิ่มเข้าไป อย่างนี้ค่ะ จำนวนหนึ่ง ราคามันก็จะบวกเพิ่มขึ้นคิดให้เองค่ะ และทีนี้เรามาหา จำนวนเงินเป็นตัวอักษรกันนะคะ โดยการใช้สูตร เท่ากับ บาท text และกดไปที่ผลรวม ค่ะ ต้องมีวงเล็บด้วยนะคะ ผลรวม อี สาม แล้วก็วงเล็บปิด enter ค่ะ ทีนี้มันก็จะเป็นตัวอักษรให้เรา ค่ะ ก็ ขอบคุณค่ะ